สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก้า เอฟ ซี ใหม่ สวัสดีแกะดำด้วยนะคะ มามากินข้าวเปียกจ้ะข้าวเปียกมื้อนี้ ยายกำลังสิอวยกล่องใส่ให้มันนั่นหลบแสงทางหลังด้วยจ้ะเด้อกระจก ข้าวเปียกจ้ะ มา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  หรือก๋วยจั๊บมื้อนี้มีถั่วงอกใส่ด้วยจ้ะ ยายต้มเองนะคะ มีถั่วงอกใส่ จ้ะ นี่ค่ะ ถั่วงอก หอมซอยใส่เยอะๆจ้ะ หาซีมาก่อนเด้อ บ่นัว กระดูกหมูเป้งๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อลืมใส่ถาด <laughs> มันลึงถ้วยมันกินถาดบ่ได้เอาเอาจังซี่ล่ะธรรมชาติของเฮานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะอืม เรื่องเผ็ดสีสันไม่ต้องห่วงค่ะ เอาแซ่บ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 จ้า โอ้ลืมกินขนมสองเม็ด ไผน้อทวงนี่ หญิงกลางบ่ มาเด้อยายก่อนยายสอน กินต้มข้าวเปียก เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามา กด love กดรักกดไลค์ให้ยายติ๋ว กินข้าวเปียกเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้าอืม โดยพิเศษหญิงเล็กนะคะตื่นขึ้นมาก็มาซดร้อนๆเลยค่ะหญิงเล็กหญิงกลางค่ะ มาเด้อมาเด้อ หญิงเล็กหญิงกลาง พ่อขุน มาอย่าข้าจะไปหาป่าเด้อมากินเด้อพ่อขุนเด้อ เอฟ ซี ทุกขู่ทุกคน เมืองนอก เมืองไทยเมืองลาวทั่วโลก ที่เป็น เอฟ ซี ยายติ๋วมาจากสดร้อนๆน้ำกัน ที่ว่าเอื้อนดูนะบ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อมันฮ้อน <laughs> ท่านใส่ถาดเย็นไว้คือก๋วยเตี๋ยว อืม ต้มซ้ำถ้วยเดียวนี่แหละจ้ะ เพราะว่าน้ำซุปเอ็ดไว้แล้ว ใช้ถุงขอดขอดไว้ ลูกเขาจะซื้อดูกสามเหลี่ยมมาต้มน้ำซุปไว้ อืม มั่ง นี่แต่ดูกใหญ่ๆเด้อพี่น้องจ๋า นี่ เฮาบ่ได้เฮ็ดขายดอกเฮาเฮ็ดกินดูกสามเหลี่ยมจ้ะเนื้อเยอะดูกสามเหลี่ยมต้มน้ำซุปแซ่บน้ำก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บจ้ะ เส้นแห้งเด้อนี่เด้อเส้นแห้งยายติ๋วจ้ะ สั่งได้นะคะ สี่ห่อร้อยใครสั่งโหลหนึ่งสามร้อยก็ค่าส่งฟรีค่ะ สั่งได้นะคะ น้ำปลาแดก ของยายติ๋วขวดละห้าสิบบาท อืม สั่งครึ่งโหลสามร้อยส่งฟรีค่ะ แต่ก่อน ยายติ๋วจะ ถ้าไม่ถึง โหล หรือสองโหล ได้ค่าส่งห้าสิบบาทได้จ้ะถ้าไม่ถึงถ้ายอดไม่ถึงพันอืม แต่เดี๋ยวนี้ มันแย่จ้ะ เฮ็ดต่างให้กันกินไป อืมต้องได้เอาแค่สามร้อยแม่ติ๋วส่งฟรีค่าส่งก็ประมาณห้าสิบบาท ตัดกำไรไปละห้าสิบบาท ใส่ถั่วงอกด้วยนะคะ ถั่วงอกเหลือกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยมาเทใส่ <laughs> มาเด้อยายก่อนยายสอน เพิ่นซอยบักพริกบักเขือ เพิ่นไม่ทีนะเพิ่นปลูกหยังเพิ่นก็ได้กิน บ้านยายติ๋วไม่ได้ปูน ที่ก็ซ้ำอยู่บ้านตัวบ้านซื่อๆปลูกเต็มที่แล้วบ่มีหม่องปลูกจ้ะแต่สมัยก่อนบ้านยายติ๋วก็บ่ปลูกกิน ต้นบักลำไยจนได้ขายปลูกลำไยปลูกหมักน้ำนมชมพู่บ้านยายติ๋วหั่นบัดนี้พี่เพิ่นแบ่งแบ่งแบ่งกันแล้วมันเหลือน้อยลงน้อยลง <laughs> เพิ่นแบ่งมรดกกันแบ่งกันละน้อยลงน้อยลง มันน้อยเลยพี่น้องแม่ติ๋วลูกหลานขายหนีเบิดเหลือแม่ติ๋วอยู่ผู้เดียวเจ้าของมูลอยู่นี่โตดโปดอยู่นี่เฝ้าขายแล้วจักเฮาสิไปอยู่ไสเขาเจ้าขายได้ผู้ละสองสามล้านเขาเจ้าก็ออกไปหาซื้อที่ทั้งนอกอยู่เดี๋ยวนี้ที่ทั้งนอกก็แพงคือกันเด้อจ้ะเพราะฉะนั้นไผมีที่มีทางอยากขายเอาไว้ให้ลูกให้หลานอยู่แซ่บแต่ไม่ต้องสดน้ำมันร้อนนั่นยายใส่ถาดกลมๆอะเนาะคือของยายไก่เนาะอืมจะเย็นเร็วก็เลยเป็นอันว่ากินไปน้ำเว้าไปน้ำขอบคุณพี่น้องฮักแพงที่เขามาหากันเนาะค่ะเนาะอืมแม่ติ๋วไปใต้คลิปเด้อค่ะเด้อถึงจะซ่าได้กะเอ่อก็ไปให้คือเก่าจ้ะแม่ติ๋วมักเลาะใบคุยได้น้ำเบิดทุกช่องแต่ว่าท่านซองได้หายกันนี่หนียายติ๋วตนห่านทวนโลด นี่บ่ยายพยายามเอียงหลบ <laughs> กระจกอยู่ข้างหลัง อยู่ซื่อหน้าห้องยาย เนื้อ ต้มจนเปื่อย ยายติ๋วกะ ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะยายติ๋วจะกินต่ออยู่จ้ะมันฮ้อนอืมมันจะยาวขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนจ้าพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาจ้าปังๆทุกคนจ้าบ๊ายบาย love love นะคะ